สวัสดีครับ นี่นะฮะ เราจะมากินก๋วยเตี๋ยวลูกัน กับเจ๊ชมนะฮะแล้วพอดีเจอคุณยาย แกเดินเข็นขนมออกมานะฮะรถเข็น เดินแกก็อายุเยอะแล้วฝนก็ลงเม็ดด้วยนะเดี๋ยวเราจะไปเหมา คุณยายกันหน่อยดีกว่า รอข้ามถนนก่อนครับผม ยายขายไร นี่นะเดี๋ยวดูกัน มาเหมา ขนมยายนะครับผมยายจะได้ไม่ต้องเดินตากฝนไปขาย
ขอบใจมากเลย
ยายกลับบ้านพักผ่อนนะยายนะ
<laughs>
ทั้งหมดกี่อันยาย
440จ้ะ
ทั้งหมดกี่อัน
นะ
ทั้งหมดกี่อัน
เนี่ยนี่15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 ก็30 60 66อัน เอา440เลยไปให้อัน
เจ๊ชมเอาตังค์มาสิเจ๊ชม
ค่ะไม่เอา
เอามา 500 440ใช่ไหมยาย
เอาจ้ะ
อ่ะ ยายไม่ต้องทอนนะผมให้
จะเอาเลย <laughs> ทอนเถอะ
ไม่เป็นไรยาย
ขนมหมดแล้ว นี่จ้ะ เมาก็ดีแล้ว <laughs> นี่จ้ะ
เนี่ยยายส่งถุงนี้ให้ผมดีกว่า
อ่ะ นี่จ้ะใส่ไปในนี้นะ
<laughs> ยาย
<laughs> นี่จ้ะ น้ำชั้นหมดแล้ว
เอาไหมเอาแบ่งไปกินได้นะ
ไม่เอาไม่เอาจ้าขอบคุณมาก หมอนลงเม็ด
เดี๋ยวต้อง
จ้า ขอบใจนะ
ครับผม
หมอนลงเม็ดจ้ะ
เอาเหมา ยายกันมานะครับผมเดี๋ยวจะไปแจกลูกน้องกินกัน นี่จะมากินก๋วยเตี๋ยวในรู ในนี่ พอดีเจอยายเข็นออกมาขายก็เลยอุดหนุนยายหน่อยเอาไปเก็บในรถกันดีกว่า